สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีธนูและชาวลัคนาธนูทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn ในคลิปนี้จัดทำขึ้นเป็นคลิปพิเศษ เนื่องจากวันที่ 17 กรกฎาคม ปี 2566 นี้ ดาวอาทิตย์จะโยกย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎ ได้ตำแหน่งมหาจักร ซึ่งอิทธิพลจากการโยกย้ายนี้จะส่งผลต่อชะตาชีวิตของคุณอย่างไรระยะเวลาที่ดาวอาทิตย์ย้ายก็ประมาณ 1 เดือนนะคะ ระหว่างวันที่ 17 กรกฎาคม ถึง 17 สิงหาคม ก็มารับฟังกันนะคะว่าดวงชะตาของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงใดบ้าง จะมีอะไรเกิดขึ้น หรือมีสิ่งใดที่ต้องระมัดระวัง ก็เป็นการทำนายดวงแบบโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติ สิ่งดีๆก็ขอให้คุณรับกลับไปเพื่อเป็นพลังบวกในการดำเนินชีวิตสิ่งที่ไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไปไม่ต้องไปจดไปจำนะคะ จงใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทเป็นดีที่สุด เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่แล้วรับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ Judgment นะคะ 7 ถ้วย The World 5 ไม้เท้า Hermit อัศวินถือเหรียญ Wheel of Fortune 7 ไม้เท้านะคะ Hangman แล้วก็ใบสุดท้าย 6 ไม้เท้า เดี๋ยวขออนุญาตปรับกล้องนิดนึงนะคะโอเค ดาวอาทิตย์ได้โยกย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎในตำแหน่งมหาจักร ซึ่งตำแหน่งมหาจักรเนี่ยก็เป็นตำแหน่งแห่งความยิ่งใหญ่ ความเจริญรุ่งเรือง ลาภยศ อำนาจบารมี ซึ่งอิทธิพลจากการโยกย้ายในครั้งนี้จะส่งผลให้ชีวิตของคุณมีการเปลี่ยนแปลงในหลายด้านนะคะ ทางเรื่องของการทำงานและการเงิน จะมีความหวังมีกำลังใจที่ดีเลยแหละนะ เพราะเป็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีมากๆมีเรื่องของการโยกย้ายขยับขยายปรับเปลี่ยนบางอย่างให้มันดูเหมาะสมขึ้น มีความเป็นอยู่ที่สุขสบายมากกว่าเดิมนะคะ อะไรที่มันติดขัดก็จะราบรื่นขึ้น ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ มีเรื่องท้าทายเข้ามาในชีวิต ซึ่งล้วนแล้วเป็นโอกาสที่ดีที่คุณจะมีความก้าวหน้ามากขึ้นนะคะ จะได้รับข่าวดีเรื่องเงินนะ เรื่องทำมาหากินหรือได้เงินก้อนโตจากการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ก็ได้นะคะ ใครที่มีบ้านมีที่ดินคอนโดที่ประกาศขายอยู่ก็จะขายได้ หรือถ้าปล่อยเช่าก็จะมีคนมาเช่านะสร้างรายได้อีกหนึ่งช่องทาง รวมทั้งเรื่องของมรดกนะคะ ที่ชีวิตของคุณจะเข้าไปเกี่ยวข้อง แต่ล้วนแล้วเป็นเรื่องดีทั้งนั้นนะคะ คุณอาจจะได้ทรัพย์สินเพิ่มขึ้นก็ได้นะ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในหลายด้านเนี่ย ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าคุณอาจจะต้องเหนื่อยมากขึ้น เหนื่อยแบบสุดๆ แต่ก็จะประสบความสำเร็จแบบสุดๆเหมือนกัน อยากให้มองว่าความเหนื่อยมันเป็นเรื่องดีนะคะ แม้ชีวิตจะดีขึ้น แต่ความเหนื่อยอาจจะเท่าเดิมหรือมากขึ้นก็ได้ เพราะเราต้องเร่งทำเร่งสร้าง จะเรียกได้ว่าน้ำขึ้นให้รีบตักนะคะ ก็ถือซะว่าเป็นความเหนื่อยที่จะทำให้อะไรๆมันดีขึ้นกว่าเดิม ยิ่งเหนื่อยยิ่งมีความท้าทายเข้ามาเยอะก็จะยิ่งประสบความสำเร็จ แถมมีเงินมากขึ้นด้วยนะคะ มองให้มันเป็นในแง่ดีจะดีกว่า จะได้มีกำลังใจในการทำงานมากขึ้นนะคะ และไพ่ยังบ่งบอกถึงความสำเร็จและชัยชนะที่คุณกำลังจะได้รับ หลังจากที่ต่อสู้ฝ่าฟันเพียรพยายามกับสิ่งที่ทำมาโดยตลอด ทำอย่างตั้งอกตั้งใจก็ใกล้ที่จะบรรลุความสำเร็จแล้วนะคะ อาจจะท้อบ้างเหนื่อยบ้างนะ ไม่อยากทำแล้ว ไม่รู้จะทำไปทำไม มีแต่พลังงานลบๆเข้ามารบกวนจิตใจ แต่คุณก็อดทนฝ่าฟันมาได้นะคะคุณเป็นคนที่สู้ชีวิตนะ แม้ชีวิตจะสู้กลับก็ตาม เหนื่อยกายเหนื่อยใจแต่ก็ไม่เคยท้อนะคะ ซึ่งนับจากนี้อุปสรรคปัญหาต่างๆ ก็กำลังจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี เส้นทางชีวิตกำลังดำเนินไปในทางที่มันถูกต้อง ความโชคดีความสำเร็จจะมาเยือนนะคะ บารมีกำลังเกิดนะ ชีวิตจะกลับมาโดดเด่นขึ้นนะคะ ความทุกข์ความโศกจะหมดไป แล้วความสุขมากมายจะเข้ามาแทนที่เป็นช่วงที่ชาวราศีธนูจะแสวงหาความสำเร็จ แสวงหาความสุขให้กับตัวเอง มีบางอย่างเข้ามาเติมเต็มในสิ่งที่คุณไม่เคยมี สิ่งที่คุณไม่เคยได้ก็จะได้นะคะ อะไรที่ไม่เคยมีก็จะมีนะ มีการพัฒนาตัวเอง ได้เติบโตในหน้าที่การงานนะคะ ชีวิตก้าวหน้ามากขึ้น ถึงเวลาได้สร้างเนื้อสร้างตัวนะ ตั้งตัวได้ก็เวลานี้แหละนะคะ ยิ่งขยันก็จะยิ่งมองเห็นความสำเร็จได้พลิกสถานการณ์จากร้ายให้กลายเป็นดี อะไรที่เป็นเรื่องยากต่อไปเนี้ยมันจะง่ายขึ้น สิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่ไม่คู่ควรจะออกไปจากชีวิตคุณ แล้วสิ่งดีๆก็จะเข้ามาแทนที่นะคะ ชีวิตคนเราก็มีขึ้นมีลง มีดีมีแย่ปะปนกันไป ยามขึ้นก็อย่าเริงนะ ยามลงก็อย่าท้อ แม้ชีวิตกำลังอยู่ในช่วงตกต่ำแต่ก็พร้อมทะยานขึ้นสูงอยู่ตลอดเวลานะคะ เราอาจจะลงมาตั้งหลักก่อนนะ หรือกำลังเผชิญกับบททดสอบชีวิตอยู่ ถ้าผ่านไปได้อะดวงชะตาของคุณจะพุ่งทะยานขึ้นไม่หยุดเลยนะ ดวงพุ่งแรงแซงทางโค้งได้เลยนะคะ โดดเด่นในเรื่องของต่างประเทศอีกด้วยนะ เพราะว่ามีไพ่ The World นะคะ ไพ่ The World ขึ้นมา อีกหนึ่งใบนะคะ การเดินทางไกลการไปทำงานหรือไปเรียนในต่างที่ต่างถิ่นก็จะประสบความสำเร็จมีโชคลาภจากการเดินทาง ความหวังความฝันที่คุณได้หอบไปด้วย จะแปรเปลี่ยนเป็นความสำเร็จที่คุณจะได้กลับมา ใครที่ทำอาชีพนักร้องนักแสดงก็มีโอกาสได้โกอินเตอร์มีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ แล้วก็ช่วงนี้คุณจะมีความคิดที่โดดเด่นสร้างสรรค์กล้าที่จะคิดในสิ่งที่แปลกใหม่ สามารถดัดแปลงความรู้และประสบการณ์ที่มีอยู่ให้ใช้ได้จริงและมีประโยชน์ด้วยนะคะ หากคิดอะไรดีๆในหัวก็ให้ลงมือทำด้วยนะ เพราะความสำเร็จเกิดจากการลงมือทำ ไม่ใช่แค่คิดฝันเพียงอย่างเดียวนะคะ สิ่งที่ควรระวังในช่วงนี้จากการ สิ่งที่ควรระวังจากการโยกย้ายดาวอาทิตย์ในครั้งนี้นะคะ ก็คือการพูดนะ การพูดที่ไม่ได้ไต่ตองให้ดีก่อนนะคะ มันก็จะทำให้มีโทษจากคำพูดของตัวคุณเอง ให้คิดก่อนพูดเสมอนะคะ ระวังการโต้เถียงและความบาดหมางใจกับคนรอบตัว อาจจะมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันนะ ซึ่งก็ต้องเจออยู่แล้วในสังคมทุกวันนี้ เราก็ต้องเปิดใจนะคะ ลดความมีอคติ ทำความเข้าใจในความคิดต่างให้ได้ จะให้ทุกคนมีความคิดเห็นเหมือนเราก็คงจะไม่ได้นะคะ มาดูเรื่องของการทำงานกันบ้าง ก็หลังจากที่ตรากตรำทำงานหนักมาโดยตลอด น่าจะถึงเวลาแล้วล่ะนะที่ความสำเร็จจะเกิดขึ้นนะคะ มีผลงานเป็นที่ประจักษ์เข้าตากรรมการเข้าตาหัวหน้า พร้อมถูกผลักดันให้มีหน้าที่การงานที่สูงขึ้น จะได้รับโอกาสดีๆเรื่องงานอยู่เรื่อยๆนะคะ ได้ประสบการณ์ที่ดีจากผู้ใหญ่ในที่ทำงาน การทำงานบางทีก็ต้องคิดเร็วทำเร็วนะ ถ้าลังเลหรือตัดสินใจอะไรช้า อาจจะเกิดความเสียหายได้นะคะ แม้ต้องทำงานมากขึ้น เหนื่อยมากกว่าเดิม แต่ผลลัพธ์จะออกมาดีกว่าที่คิดไว้แน่นอนนะ งานที่ติดขัด ต่างๆก็จะได้รับการแก้ไขให้คลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ การลงทุน การเก็งกำไรอะไรก็ตาม ก็จะได้รับผลตอบแทนที่ดี หรือหากจะลงทุนอะไรเพิ่มก็สามารถทำได้ แต่ก็ต้องศึกษาข้อมูลให้ดีก่อน เพื่อป้องกันความผิดพลาด และก็ป้องกันเงินในกระเป๋าของเราด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนะ ชาวราศีธนูก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนโต หรือได้ทรัพย์สินใหม่ๆเข้ามา มีโชคลาภจากการเดินทาง การค้าการขาย การเจรจาธุรกิจใดๆ จะได้ข้อตกลงหรือได้เงินกลับมาก็ได้นะคะ จะมีคนนำเงินมาให้ อาจจะเป็นลูกหนี้ที่เคยหยิบยืมเงินคุณไป นำเงินมาชำระคืนก็ได้นะคะ ก็ถือว่ามีดวงการเงินที่โดดเด่นมากๆ เงินทองไหลมาเทมานะ จะได้กำไรจากสิ่งที่คุณลงทุนลงแรงไว้ก่อนหน้านี้นะคะ แต่ยังไงซะก็อย่าไปสร้างหนี้อะไรเพิ่มนะคะ อย่าใช้เงินตามอารมณ์นะ เงินเข้ามามากก็จริง แต่ก็หมดได้เหมือนกันนะคะ เราต้องไม่ประมาทในการใช้จ่ายนะ ก็ต้องจัดสรรวางแผนการใช้จ่ายเงินให้ดีด้วยนะคะ มาดูเรื่องของความรักกันบ้าง ความรักของคนมีคู่นะคะ ก็ช่วงนี้ระวังการทะเลาะกันจากปัญหาเดิมๆที่มันจะเป็นประเด็นให้ผิดใจกันอยู่เรื่อยๆ ระวังเรื่องของความหึงหวง ความน้อยอกน้อยใจกัน หรือไม่ค่อยมีเวลาให้กันก็ได้นะคะ สนใจเรื่องอื่นมากกว่า ความรู้สึกมันเลยดูห่างเหินไปบ้าง การพูดคุยกันให้มากขึ้นนะ มีเวลาให้กันมากกว่าเดิมก็จะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นนะคะ ก็หันหน้ามาคุยกันเถอะนะ เพื่อความรักจะได้ไปต่อกันได้นะคะ ส่วนคนโสดช่วงนี้ก็ขออยู่คนเดียวนะ มีคนมาคุยมาจีบอยู่บ้าง แต่คุณก็ยังไม่แน่ใจนะคะ บางคนที่เข้ามาก็ดูไม่ค่อยจะน่าไว้ใจสักเท่าไหร่ คุณก็เลือกที่จะอยู่เฉยๆ อยู่เป็นโสดบริหารเสน่ห์ไปก่อนก็มีความสุขดี จะจีบใครแซวใครก็ได้นะ เพราะเรายังโสดนะคะ ยังไม่ได้เลือกใครเป็นตัวเป็นตน ช่วงนี้ก็กลับมารักตัวเองก่อน ปิดท้ายในเรื่องของสุขภาพนะคะ ของชาวราศีธนู โดยรวมก็ถือว่าร่างกายแข็งแรงดีนะ แต่อาจจะมีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อจากการทำงานหนักนะคะ แล้วก็ระวังการนอนน้อยนะ พักผ่อนไม่เพียงพอ จะทำให้สมองเบลอคิดช้าทำอะไรช้า ทำให้การทำงานผิดพลาดได้นะคะ ตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วย นี่ก็เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีธนู และชาวลัคนาธนู ก็รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงายนะคะ ดวงดีไม่ดีมันอยู่ที่ตัวเรา เราทำดีดวงก็ดีนะ เราทำไม่ดีดวงก็ไม่ดี ให้ดวงตามเราไม่ใช่เราตามดวงนะคะ จากคำสอนของหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน อาจารย์ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ